โรงเรียนประถม ไอ้พวกเจนรัช บอกนะรอบนี้ผมเอาล็อกเครื่องมาผม พูดเลย ว่าคนแม่งอยู่ข้างบน มันวิ่งไปโดนโหเมื่อคืนเล่นเดดบาย แบบหัวร้อนมากโดนเจนรัดจนต้องแบบจัด perk ใหม่ คือมันเจนรัดกันน่าเกลียดมากเลยอะ เห็นรอยเท้าแต่ไม่เห็นคน มีคนปั่น ไอ้พวกนี้ จะมาเจนรัดเหรอเนี่ยมันชอบเล่นแอบๆกันอะผมบอกเลยนะ มันจะชอบเล่นแบบ เวลาฆาตกรมามันก็จะแอบ รอบนี้ผมบอกเลย perk เกี่ยวกับเครื่อง4 perk เองจะมาวิ่งพาพี่ทัวร์หรือไงฮะ เสร็จแล้ว โอ้มันยังไม่ขั้น2นี่ขนาดผมเอา perk เกี่ยวเครื่องมานะ มึงพวกกูจริงหรือเปล่านะ เวลาไล่คนแม่งไล่ไม่ค่อยได้หรอกเวลาเดินบล็อกกูนี่บล็อกจังเลย ฟัง มีคนปั่นอยู่บนหัว มีคนช่วยแล้วด้วย ผมบอกกันนะผมซ้ำยับ เพราะว่าไอ้พวกเจรัสมันชอบแอบ ไม่ค่อยเจอโอ้โหลุมฮิวกัน ซอมบี้วิ่งไปซอมบี้ ไล่ไปไล่ไปไล่ไปช่วยๆกันทำมาหากินหน่อยเว้ย กูไม่ไล่มึงหรอก กูมีเป้าหมายเพียงคนเดียว ซอมบี้ วิ่ ใช้ไม่ได้เลยซอมบี้ ขนาดผมว่ามันน่าจะปั่นคนเดียวด้วยนะ ไม่มา มึงปั่นกันยับเลยเลย โอเคไปช่วยละ มันเนียนกันครับรอบนี้ โอ้โหเมื่อกี้ถ้าแม่งเมื่อกี้ผมน่าจะต่อยไปเลยวะ รอบนี้มึงต้องโดนแล้วเมื่อกี้มันสั้นไปไงหนวดพี่มันสั้นไปหน่อยเนาะ แล้วเครื่องมันไม่ระเบิดเลยเหรอวะมึงไม่ได้แตะเครื่องกันเหรอหรือว่าไง ซอมบี้กู โอ้ย มึงพวกกูจริงไหมเนี่ย ส่วนใหญ่พวกที่มาเล่นเจนรัสมันไม่ค่อยแบบว่าถ้าสมมุติกูแบบมันเล่นกันแบบ เวลาฆาตกรอยู่ใกล้ปุ๊บมันจะแอบถ้าโดนไล่มันจะพยายามวิ่งหนีให้แบบว่า ให้แบบไกลที่สุด อันนี้ไม่โดนนี่สูงไป แต่น่าจะได้อยู่ โอเควนต่อไหม เอาดิเอาดิ เฮ้ยไม่โดน เอาดิ มึงก็ล้มตรงนี้แหละ กูฟาดอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะ เออเอา หนวดเรามันขึ้นช้างว่ะ ปั่นกันมือระวิงเลยนะเสร็จแล้วมั้งอ่ะ ปล่อยเนี่ย เดี๋ยวแม่ง ผมว่าเดี๋ยวแม่งกลับมาปั่น ใช่ผมปะ อันแน่ ผมรู้ดี เฮ้ยเมาส์กดไม่ไป ตอนนี้ perk ไอโทเทมเรามันพังไปแล้ว เอาแส้ตีบ่อยๆเฮ้ยหรือว่าไอ้ perk ที่มันล้มแล้วเครื่องระเบิดมัน ตอนแรกกูว่ากูจะไปเอาไอ้นั่นนะ เฮ้ยโอ้โหมาไวเกิน ไอ้ที่นี่วิ่งอย่างเดียว รู้ว่าไอ้ล้มแล้วเครื่องระเบิดมันต้องตีธรรมดาวะผมไม่ได้อ่าน อาจจะใช่นะเพราะว่ามัน เรียกว่าไงอ่ะ มันผมไม่เห็นมันแจ้งเตือนเลยเวลาตีล้ม ก็ต่อยแม่งไปเลยละกัน เดี๋ยวผมลองต่อยแม่งล้มดีกว่า จะมาบล็อก ซ้ำดิรออะไร แต่ผมว่าแม่งไม่ฮิวกันหรอกแม่งน่าจะไปปั่นกันนะ อะไรครับ แล้วมันวิ่งพาผมวิ่งฉีกไกลด้วยนะ มาอยู่อะไรตรงนี้ ก็ไม่เห็นมีเครื่องระเบิดเลย คุณคิดว่ามันไม่มีเสาหรือไงครับ นี่ครับเสามันอยู่ตรงนี้คุณจะมาเฮ้ยแม่งหิวกันเหรอ คาดไม่ถึงจริงๆแม่งปั่นเครื่องไก่ผมว่าไปฮิวกันน่าจะไปช่วย เพราะว่าเครื่องไม่เดินตอนนี้ โอ้ยลุงเงียบ perk อันนี้มาแทนดีกว่าผมว่าไอ้ล้มแล้วเครื่องระเบิดนี่ ด่านนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะทำไมมัน วิ่งมาข้างบนเปล่าวะ หรือมึงไม่มามึงปั่นกันหรือเปล่าเนี่ย เอาดี เมื่อกี้เห็นละ แสดงว่าแม่งไม่ได้ปั่นกันตอนนี้ ผมฟ้าแม่งตายแล้วกันต้องเทรดแล้วนะ ก็ล้มไป ไอ้นั่นมันติดอันนี้ด้วยนะโดนซอมบี้ผมตีไป ไอ้นี่เพิ่งเฟสแรก มีคนอยู่ตรงนู้นผมจำได้เดี๋ยวผมไปเดินหาดูก่อน ไม่รู้มันวิ่งมายัง หรือมันปั่นอยู่ไม่รู้เครื่องแรงอยู่นะ แม่งเนียนด้วย ผมเอาทืบเครื่องเห็นออร่ามาไม่เห็นเลยรอบนี้ โอเค ติดเชื้อไปก่อน ก็ล้มเลยอย่างนี้ ไอ้นี่แม่งสายปั่นเดี๋ยวผมต้องรีบแขวนมัน เฮ้ยแล้วเครื่องมันไม่ระเบิดหรือไงวะปกติเวลาเครื่องระเบิดมันต้องแจ้งเตือนไม่ใช่เหรอใช่ไหม มันต้องแบบมีเสียงแจ้งเตือน อันนี้แม่งไม่มีเสียงแจ้งเตือนเลยเลย เครื่องแรงเหลือเกินนะ นี่กูมี perk ทืบเห็นออร่าจริงหรือเปล่าวะเนี่ยไอพวกเจนรัด ถึงแม้ฉันจะไม่มี perk ท้ายเกมมาเถอะเองโดนฉันแน่ เดี๋ยวนะแล้ว โหเราช่วยกันแล้ว ช่วยไวจัส อะไรครับพี่ เนี่ยมันระเบิดสักที แม่ง perk นี้กูกว่าจะได้ใช้ เมื่อกี้มีคนวิ่งด้วยนะ เราเลือดใครเนี่ยไอ้สัส บั๊กปะเนี่ย ไม่ปั่นกันแล้วอ่ะ ไปดูผมว่าไอ้นั่นไม่ต้องปั่นแน่เลยคอเด็ด อ๋อไปฉีดยา อย่ามาเนียนอย่ามาเนียนซัดแม่งไปเลยละกันไม่หนวดแล้วไอ้นี่ แล้วผมเดินติดอะไร ฮึบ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 แส่ก็ได้ ใช้หนวดมันน่าจะดีว่ะ ผมนี่รอเลย พวกเจนรัด จริงๆผมว่าไอ้ perk ที่มันล้มแล้วเครื่องระเบิดอันนี้ผมรู้สึกผมไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ ไม่รู้อะคือมันไม่แจ้งเตือนเลยหรือว่าเราต้องตีธรรมดานี้ผมไม่มั่นใจนะ ผมไม่ได้อ่านมาด้วย เพราะว่าปกติแล้วเวลาเครื่องมันจะระเบิดมันต้องเวลาตีล้มปุ๊บเครื่องระเบิดมันจะแจ้งเตือนแต่ว่าเกมที่ผมเล่นมาแม่งแจ้งเตือนทีเดียว ไม่ได้ปั่นต่อ ถ้ามึงปั่นต่อมึงสุดยอดแล้วนะ เพราะมันดึงกันแล้ว แต่มันวิ่งมาคนเดียวอะ ก็ต่อยแม่งไปเลยแล้วกันเครื่องก็ระเบิดรัวๆกูเอามึงจนแห้งแค่นั้นแหละ เฮ้ยซอมบี้มันชูมือ แสดงว่ามีโค ผมวิ่งไปดักหน้ามันดีกว่า ผมเอา add-on ที่ว่าซอมบี้มันจะเดินไวทองอันมาเลยนะ ซอมบี้เราต้องไม่พลาดแน่นอน มันทำงานไม่เคยพลาดซอมบี้อ่ะ มันพลาดอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันไปเหรอ มึง ไอ้เหี้ยซอมบี้มึงชูมือแล้วมันก็วิ่งไปตรงนู้นแล้วอ่ะ คือมึงหมายความว่ายังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันล้มจนมันจะแห้งแล้วนะ มันไม่เจ็บอะเดี๋ยวนั่นนะผมเลยไม่เห็นรอยเท้ามันไม่เห็นรอยเลือดมัน แล้วมันก็ไม่ได้ปั่นเลยด้วยตอนนี้ นี่ผมเอากระทืบเครื่องเห็นออร่ามาจริงหรือเปล่าวะเนี่ย แม่งพากูทัวร์ละ ไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยกลับมา หยุด จะวิ่งอะไรขนาดนั้น ก็วิ่งตามไปเรื่อยแค่นั้นแหละ วิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อย ผมก็วิ่งแบบพี่ตูน โอ้ยไม่โดน เรียบร้อย ไอ้เหี้ยนั่นแม่งเนียน โอ้โหมึงจะเล่นแอบกันมาถึงไหนเนี่ยเพื่อน มึง ไอ้พวกเจนรัดมึงเลิกแอบดิ ซอมบี้มึงเดินหามันดิ ไอสัตว์เดินไปทั่วเลยทุกยกเว้นตรงที่มีมันอะ ไม่รู้ว่าแม่งแอบอยู่วะผมว่า หรือมันแอบอยู่ อยู่แถวนี้ก็ได้ บุ๊บไม่ใช่ อยู่ไหนวะ เฮ้ยพี่บี้ แม่งอยู่แถวนี้ ผมเอาให้แม่งเจ็บก่อนนะแค่นั้นแหละ ไอ้คีนี่แม่งเนียน กูเอามึงเจ็บก่อนกูทนไม่ไหวแล้วไอ้เคียนี่ เนียนดีนัก แม่งไม่ได้โดดลงมา เอาให้เจ็บเป็นทุกคนผมบอกเลย ก็โดนซอมบี้ผมตีไปก่อน มึงวนที่เดิมอีกแล้ว อะไร ไปแล้ว จะเอาแม่งให้หมดเกมนี้พูดเลย ไอ้เหี้ยมึงจะเนียนกันไปถึงไหนวะ เดินฟังเสียงแล้วกู แล้วกูเจอเด็ ต้องโดนแล้วพี่จะวนไปไหน ไอ้เฮียนี่ลุกทันอีก ลุกมาทำไม บอกให้นอนลงไป ไอ้พวกเจนรัด จริงถ้ามันเอากล่องปั่นไฟมาเยอะกว่านี้ผมอาจจะโดนนะนะ อันนี้มันเอามาแค่ไม่กี่คนเนี่ย แต่ผมก็ถือว่ามันปั่นเร็วกันอยู่แหละ เฮียซอมบี้ก็ เลือกเสายังอะเราเลือกเสายัง ปั่นเร็วปั่นเร็วกันดีนักไอ้สัสปั่นเร็วกันดีนัก ปั่นเร็วนักเหรอ ปั่นเร็วนัก